Selamat Hari Ulang
สวัสดีค่ะ วันนี้มารื้อโคนนะคะ แยกหน่อแล้วก็มีไข่ด้วย เห็นไหมคะ ไข่จ้า มันจะลงขายหน้าเฟซอีก ขายหน้าเฟซ ขายในกลุ่ม นี่ค่ะหน่อนี้เลย ต้นแม่นะคะ ต้นแม่ อันนี้หน่อ จะอยู่ที่โคนต้นก็เลย อันนี้ไหล ไหลใครสนใจไหม อันนี้แบบว่าด่างแล้ว เก็บด้วยนะคะ เก็บด้วย หนึ่งไหล แล้วก็ไข่ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ เก็บไข่ค่ะ เก็บไข่ นี่แก่ดีมากเลย นี่ ไข่ค่ะ วันนี้เห็นเยอะเลย นี่ อุ้ย เดือน ตัวใหญ่ จังหู้ เดี๋ยว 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 ด้านนี้ก็ยังมีอีกนะคะ เยอะมากเลย ทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย เยอะจังต้นนี้
ตอนนี้จากต้นไหนมาเกี้ยวเลยนะ ไม้ด่างอีกเลยนะ แต่ว่าไปที่ต้นนี้ดังกว่าดังนี้มาจากไหน
เยอะจังเลย
ดูต้นนู้นแม่ลายโปรยจากไปต้นนู้น
ที่รื้อนี่เนื่องจากว่าจะเอาหน่อออกนะคะ วันนี้ อันนี้หน่อต้นลูก
มาแล้วเราป้าตัด
หน่อต้นลูกค่ะ
อยเลยตอนนี้
นี่
นอนใจตามตั้ง
ต้นแม่ค่ะ
เปรตที่ว่า
ดังไหมขนาดเรื่องก็ยังดัง
นอนใจตามตั้งเราตัดต่างต่างอ่อนสูงนั่นนะเพิ่ง ตอนเนี้ยกำไม่เพิ่งขึ้นมาต้องใบ
มันตอนนั้นเราจำ
มันเปนอนใจรัวเม็ดหัวรัวเม็ดเลย
หมดเดียวนะคะ
รัวทุกตั้งเลยตั้งตั้งตั้งนี่ตั้งแต่นี่ก็รัวเม็ดเลยแต่ว่ารัวแกยอดรัวมันยอดรัว
ต้นลูก
มันลงกันนะบนนะนอนนะ
นี่
ยังอยู่กันนี่ แต่มันจะมาก็ในยี่ปีไปติดตาของอย่างไป
หนึ่ง
เนี่ยประมา
สองสาม
โอ้เล่นั้นถ้าเรา
สี่ ห้าหก
รักษาไม่ตันตอนนั้นตุ้ม
เจ็ด แปด
ไล่กันด้วย
เก้าสิบ11ใบ
มันเป็นนาโกนมันจะเป็นนาโกน
เดี๋ยวจะมาเปิดแบ่งนะคะ
นะ
Kanan kiri kanan kiri, puter puter jari. Kanan kanan kiri, kanan kanan kiri, kanan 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 kiri, kanan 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 kiri.